ทดสอบกรณีฝนตกหนักที่ปัดน้ำฝนเสียนะครับ แต่ว่าที่ปัดน้ำฝนไม่ได้เสียนะครับ ยังมองเห็นทางนะครับ เดี๋ยวลองปัดปัดปัดน้ำฝนให้ดู ปัดปุ๊บ ฝนตกหนักมากนะครับ ถ้า เราไม่ได้เคลือบกระจก ต้องใช้สปีดสามแล้วนะครับ ตกมองไม่เห็นทางนะครับ ข้อข้อดีของการที่ว่าเรา เคลือบกระจก เกิดที่ปัดน้ำฝนเสียระหว่างทางนะครับฝนตกหนักๆมันช่วยเราได้นะครับ ฝนตกขนาดนี้ ถ้าใช้ที่ปัดน้ำฝนต้องเป็นสปีดสามแล้วนะครับ นี่คือทดลองให้เห็นจ่าๆเลยนะครับว่า ไม่ไม่ใช้ที่ปัดน้ำฝน เรา สังเกตน้ำได้นะครับน้ำจะโกเป็นเม็ดนะครับ ไปหามาใช้กันดูนะครับ ทดสอบให้เห็นจ่าๆ